ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วรรณวิทย์ แต้มทอง ประจำภาควิชาวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์ จบการศึกษาจาก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือในระดับปริญญาตรี สาขาเทคโนโลยีโครงสร้างคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ แล้วก็ปริญญาโทจาก เอ ไอ ที ในสาขาบริหารงานก่อสร้าง และปริญญาเอกจาก University of Michigan Ann Arbor สหรัฐอเมริกา สาขาบริหารงานก่อสร้างเช่นกันครับ เส้นทางของผม มันเริ่มมาจาก <coughs> อาจารย์บุญยิ่งสอนศรีนะครับ ผู้ก่อตั้งภาควิชาเทคโนโลยีโครงสร้างเนี่ยได้เคยชวนไว้ตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษา แล้วผมก็ไม่ ตอบท่านไปว่าผมไม่ยังไม่พร้อม <laughs> จนผมไปเรียนจบปริญญาโทที่ เอ ไอ ที แล้วก็ไปทำงาน แล้วก็พบว่าการทำงานนั้นไม่น่าไม่ใช่สิ่งตัวตนของเรา ไม่ชอบ ก็เลยหวนนึกถึงคำของอาจารย์ที่เคยชวนไว้ ก็กลับมาถามอาจารย์ว่าผม ยังมาสมัครได้อยู่ไหม มีทุนให้ผมไหม ท่านอาจารย์ก็บอกว่ามีให้มาสอบ แล้วก็มาสอบแล้วก็ได้ทุนไปศึกษาปริญญาเอกครับ น่าจะเป็นนโยบายของมหาวิทยาลัยที่สนับสนุนให้ทำวิจัยนะครับ ตั้งตั้งแต่ผมเริ่มทำวิจัยยุคแรกๆ สมัยนั้นท่านอาจารย์ธีรวุฒิเป็นอธิการบดี ก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านไม่ว่าจะไปขออะไร ท่านก็ ให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือเป็นอย่างดีครับ ก็เป็นสิ่งสนับสนุนการทำวิจัย ในสาขาที่ผมได้ศาสตราจารย์เนี่ย โดยกว้างๆก็เป็นสาขาวิศวกรรมโยธา แต่ผมเจาะลึกลงไปทางด้านอาคารเขียว ทางด้าน Sustainable Building Green Building ครับ ซึ่งก็เป็นสาขาหนึ่งของ การบริหารงานก่อสร้างครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การประหยัดพลังงานในอาคาร คุณภาพอากาศ คุณภาพชีวิต ทางด้านวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และวัสดุที่ประหยัดพลังงานนะครับ ก็ ในช่วงผศผมก็ค่อนข้าง ขอได้เร็ว สองสาม ปีก็ได้แล้วมั้ง แต่พอ ช่วงรอสอเนี่ยผมทิ้งไปสิบปีกว่าจะยื่นขอรอสอได้ครับ เนื่องจากว่าช่วงนั้นผมไปรับงาน ทำวิจัยรับงานศึกษาความเป็นไปได้กับหน่วยงานภาครัฐในนามมหาวิทยาลัย ก็เลยไม่ได้ทำงานวิชาการเท่าไหร่ ก็ไปทำผลงานทางด้านโน้น ศึกษาความเป็นไปได้ ศึกษาวิจัยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ตีพิมพ์เท่าไหร่ ก็ก็ยังนึกเสียดายเวลาอยู่ว่าถ้าเราทำแบ่งเวลาให้ดีเราก็น่าจะขอรอสอได้เร็วกว่านี้ครับ ส่วน ตอนขอตำแหน่งศาสตราจารย์เนี่ย ผมใช้เวลาทำประมาณ หกเจ็ด ปี ครับ ก็คือเห็นอาจารย์ปิติได้สอก่อนครับ ผมถึงคิดว่าผมถึงเริ่มทำ วันที่อาจารย์ปิติได้สอ ผมยังจำได้อาจารย์ปิติเดินมาบอกผมว่า ตามมาเร็วๆนะ อาจารย์ปิติบอก ผมก็บอกครับพี่
แสดงว่าอาจารย์
อ่าใช่ใช่ครับผมก็ พอเห็นอาจารย์ปิติได้แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วผมก็ เราก็น่าจะลองดูมั่งทำมั่งครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นว่าณวันนั้นน่ะผม paper ของผมในมือผมน่ะศูนย์ ไม่มี paper เลยสักอันที่จะยื่นขอสอ ผมก็เริ่มนับหนึ่งตั้งแต่วันนั้นครับ
ใจ
อ๋อผู้ที่กำลังทำตำแหน่งทางวิชาการไม่ว่าจะเป็นผศรศหรือสนะครับ นึกหลักว่าพึงพอใจในสิ่งที่ทำอยู่นะแล้วก็เพียรพยายามทำไปเรื่อยๆนะแล้วก็จดจ่อ อยู่กับสิ่งนั้นอย่าได้ เดินออกนอกเส้นทาง แล้วก็ไตร่ตรองวิเคราะห์ตัวเองครับให้ ให้ ให้ดีว่าเอ่อเรายังขาดตกบกพร่องอะไรเราต้องเสริมอะไรนะครับแล้วก็ เชื่อ ผู้อื่นด้วยโดยเฉพาะคนที่เคยผ่านเส้นทางนั้นมาแล้ว ควรที่จะมี ที่ปรึกษาหรือมีกัลยาณมิตรที่เราสามารถเดินเข้าไปคุยได้นะว่าเอ้ยอย่างนี้ทำยังไงเอ้ยอย่างนี้ควรทำยังไงอย่างเงี้ยครับก็ควรที่จะมีกัลยาณมิตร อืมครับ